สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้าจอยน้าจอยนอนนาฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายมานอนนำแล้วบอกเลขพี่น้องบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเฮากับไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นเพิ่นให้เลขตัวใดมาไปเลยค่ะอ้าวสวัสดีน้องจอยคนสวยไปหาอยู่หน้าพี่น้องไปหาอยู่บ้านบ่พอพี่น้องเพิ่นเพิ่นอยู่หน้าพี่น้องเพิ่นอยู่หน้าดำนามาดำนาบ่ใกล้แล้วไป
ใกล้แล้ว
อัน
ฮักก็เคย
หากะเคิงอันบ่ได้เมื่อบ้านนะบ่ได้เมื่อบ้านเตนอนนอนนาเลยเต
เมื่อ
อืมเที่ยวเอาบ่หรือนอนนาเออพักกันนอนนามือได้จากเมื่ออะไรจากเมื่อแม่นบ่อืมได้ยินข่าวว่าฝันดีพี่น้องแมงดาวแล้วขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นนอนนาพี่น้องไม่แน่บ่แน่นะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นมันเข้าตัวกลับหัวแม่พี่น้องของน้องจอยเพิ่นนะมันเข้าตัวอันกลับหัวพี่น้องเพิ่นให้ถ้าแมงดาจำบ่ผิดนี่เพิ่นสิให้เจ็ดหนึ่งหกบ่หรือจังไดหรือหรือประมาณนี้แหละพี่น้องของเพิ่นแต่ของน้องจอยมันเพิ่นออกมันเพิ่นออกเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ได้ยินข่าวเพิ่นฝันแล้วพี่น้องเพิ่นฝันเห็นแต่เลขพี่น้องพี่น้องเพิ่นว่าฝันสองคืนซ้อนฝันเห็นแต่เลขพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบใดพี่น้องฝันจังไดเราให้ เอฟ ซี ฟังดู
พันพันเห็นเด็กน้อยมานอนเคียงข้าง
อืมฝันเห็นน้อยน้องข้างๆเจ้าและน้องข้างแล้วเห็นหยังต่อบัดนี้
เด็กนะ
เออแล้วบอกเลขเจ้า
อืม
อืมมานอนเล่นๆเด็กน้อยส่ำใดใหญ่ส่ำใด
ช่างเขาอันเบิดนี่แหละ
เออเป็นบ่าวเนาะว่ากำลังกำลังเป็นบ่าวสิบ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 ห้าสิบหกพี่น้องประมาณประมาณนี้แหละเนาะประมาณสิบห้าสิบหกปีเออฝันแต่ว่าว่าความฝันนี่เคยเห็นหน้าเขาบอกเด็กน้อยนั่นหรือหรือหรือบ่เคยอืมบ่เคยเออเจ้าก็เลยคิดว่าเป็นผีเนาะที่เจ้าว่าว่าสงสัยจะเป็นผีเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้องว่าเป็นผีผู้ชายเพิ่นว่าผีผู้บ่าวมาหาผู้สาวทำนองนี้ประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่นว่าบัดผู้บ่าวอันบัดเด็กน้อยสิไปแล้วเด็กน้อยมันเลยบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้องให้เรามาถามกันว่าเขาบอกเลขตัวใด
หกหนึ่งห้า
เออบอกเลขเจ้าหกหนึ่งห้าเลย
อืม
เออเจ้าจำได้คักๆเลยแม่นบ่
อืม
อืมบอกเลขหกหนึ่งห้าพี่น้องหกหนึ่งห้าเดี๋ยวแม่งดาสิตัดนะพี่น้องเด้อก็เป็นหกหนึ่งหนึ่งห้าหกห้าสำหรับตัวหกหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าเจ้ามักตัวใดสามคู่เนี่ยอาสิให้ เอฟ ซี เบิ่งก็เด้อจะพึ่งเด้อหนึ่งสองสามก็เด้อเออจะมักหนึ่งห้าจะมักหนึ่งห้าเออโอเคให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ลังเลใจที่สี่หนึ่งหกกับหนึ่งห้าอยู่หั่นพี่น้องสี่หนึ่งหกกับหกหนึ่งพี่น้องเอ้าเน้นหนึ่งห้าพี่น้องเอ้าบ่แน่ดอกพี่น้องเพิ่นนอนหน้าบ่แน่เพิ่นว่าพี่กับพี่เป็นพี่ผู้บ่าวพี่น้องเอาง่ายๆซะเพราะว่าเด็กน้อยประมาณสิบห้าสิบหกเนาะแต่เป็นเด็กน้อยผู้ชายแต่ว่าเจ้าบอกว่าว่ายังไงวะเขาบอกว่าเจ้าว่าอย่างไรซื้อเอาเด้อเลขบอกเลยจังได
อืม
อืมเห็นเจ้าดำนามั้งเห็นเจ้าดำนาเพิ่นก็เลยสงสารเพิ่นก็เลยบอกเออซื้อเอาเด้อเลขเนาะเด้อพี่น้องสรุปเลขของ น้องจอยวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดน้องจอยเพิ่นนอนหน้าพี่น้องเพิ่นนอนหน้าเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายมานอนข้างๆพี่น้อง พอมานอนแล้วเด็กน้อยผู้ชายได้บอกเลขหกหนึ่งห้า แม่น้องดาเลยตัดออกมาหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหกห้า แม่น้องดาถามว่าตัดในสามคู่เจ้ามักตัวใด น้องจอยเพิ่นก็เน้นหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดากับน้องจอย ขอบคุณน้องจอยหลายๆที่เสียสละเวลา ดำหน้าเพิ่นก็ยังมาเว้าคลิปให้แม่น้องดาพี่น้อง ที่แม่น้องดาที่อัดคลิปพอยังพี่น้องพอเพิ่นเว้าให้แม่น้องดาฟันว่าฝันสองคืนซ้อนแม่นบ่ฝันแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆพี่น้องฝันเห็นแต่เด็กน้อยเพิ่นว่าพี่น้องแม่น้องดาก็บ่แน่พี่น้อง แม่น้องดาก็อยากเป็นสะพานบุญพี่น้องอยากเป็นสื่อนำนำเสนอพี่น้องเนาะบ่แน่อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มานอนหน้าพี่น้องหน้าก็หน้าหน้าพอเพิ่นหน้าพอหน้าแม่ว่าเพิ่นมานอน มันเป็นหน้าป่าเนาะเป็นนาป่านาดงนาโคกเป็นแน่พี่น้อง นาใกล้หมู่บ้านพี่น้องสิอ้าวก็ขอบคุณน้องจอยหลายที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับเพิ่นเด้อ อ่ะสรุปเลขของน้องจอยน้องจอยนอนนานะคะนอนนาเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายมานอนข้างๆมาบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องหกหนึ่งห้าพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ขอบคุณน้องจอยหลายที่ให้แนวทางขอให้ดำนาแล้วไวๆเด้อ เพิ่นก็ฟ้าวดำนาพี่น้องฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้องพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกแต่ใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อมีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้อง ช่วงนี้ก็หนาหน้าพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกตกซุมื้อพี่น้องบ้านแม่น้องดาฝนตกซุมื้อเลยพี่น้อง ตกมื้อแห้งมื้อมื้อเช้านี่ก็ตกบางแห้งหนึ่งพี่น้องไปยากมายาก แม่น้องดาก็ส่วนมากก็อยากนอนหน้าพี่น้องเพราะเพราะหยังเพราะว่า ถ้าบ่นอนหน้าสิกลับไปกลับมาค่าน้ำมกน้ำมันอีกพี่น้องฝนตกฟ้าฮ้อง มันลำบากทางไปทางมาพี่น้องเอ้า แคปหน้าจอไปพี่น้องเด้อเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเอ้ยมานำนาพี่น้องหมดนี่ มานำนาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องบรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดพี่น้องมีแต่ฝนพี่น้องแต่แต่เช้ามาฝนตกปล่อยๆพี่น้องนี่ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาซอยคือเก่าพี่น้องเพราะว่ายังมันยังบ่ทันแล้วพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์นึงพี่น้องจังสิแล้วดำนาพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องนี่เถียงนาแม่น้องดาพี่น้อง <laughs> เถียงนาพี่น้องเถียงนา เถียงนากะบ่บ่มีฟ้าพี่น้องฝนตกมาก็พากันแล่นลงมาอยู่ข้างล่างพี่น้อง เถียงนาได้ได้ฟ้าอันเดียวพี่น้องฟ้าครึ่งหนึ่งอะเด้ <laughs> ก็บ่แล้วพี่น้องเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ขี่รถไถมาซอยพี่น้องนี่ นี่บรรยากาศพี่น้องทางนั้นเพิ่นก็ไถนาพี่น้อง เริ่มใกล้สิแล้วพี่น้องอีกประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิแล้วพี่น้องพี่น้อง เพราะว่าค่อยๆดำไปนะพี่น้องดำมื้อละสองไร่สามไร่ไป เพราะว่าหน้าแม่น้องดาเป็นหน้าหลายพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าหน้าจักไรแม่น้องดาหน้าแม่น้องดานี่ประมาณ รวมๆแล้วเกือบเกือบประมาณ สามสิบไร่ได้อยู่พี่น้องนานี่ นาหลายพี่น้องแต่ว่ามันขายบ่ได้เป็นนั่นราคาเด้อพี่น้องเด้อนาหลายซื้อแต่ว่า มันขายบ่ได้เป็นราคาแล้วพี่น้องไร่ละบ่กี่หมื่นพี่น้องเอ้ย บ้านแม่น้องดาที่ดินมันยังบ่เป็นราคาปานใดพี่น้องนี่ หน้าแม่น้องดาหน้าหน้าตาหน้าของแม่ก็พอๆเพิ่นเฮ็ดพี่น้องไว้เนี่ย หน้าประมาณสามสิบกว่าไร่พี่น้องตีไปอายังลดๆอ่ะตีไปสามสิบไร่จ้ะพี่น้องหน้านะ แต่ว่า บางคนว่าโอ้สามสิบไร่รวยแทนสิบ่แม่นเด้อพี่น้องสามสิบไร่แต่ว่าขายมันบ่ได้มันบ่ฮอด เต็มที่ก็แสนแสนน้อยๆสองแสนที่นะพี่น้องผมว่าบ้านแม่ของดามันมันบ่ได้เป็นราคาพี่น้องยิ่งตะนิ่งหน้าป่าหน้าดงพี่น้องแฮงบ่มีคนมาซื้อพี่น้องเพราะว่ามันมันมันไกลมันไกลความเจริญนะพี่น้องเพราะว่ามันไกลนะพี่น้องทางมันก็ห่างจากบ้านแม่ของดามาครึ่งชั่วโมงได้พี่น้อง มันก็ทางบ่ค่อยดีพี่น้องคนก็บ่ค่อยนิยมนะพี่น้องแต่ว่าแม่ของดาก็เป็นอย่างที่ถึงมาพ่อแม่ซื้อไว้ตั้งแต่แม่ของดาน้อยๆนะพี่น้อง ซื้อไว้มันบ่แม่นนามูลนามังพี่น้องนาพ่อแม่เพิ่นซื้อไว้แต่ก่อนมันเป็นป่าแห้งเป็นป่ากว่านี้พี่น้อง แล้วก็มาสาวเองพี่น้องมามาเฮ็ดเองพ่อแม่ของดาน่ะเป็นคนขุดจกพี่น้องเอาจกขุดเอาพี่น้องเป็นไห้เป็นไห้เพราะว่าแต่ก่อนบ่มีรถไถแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวนี้ยังดีเถอะมีรถไถเดินตามพี่น้องยังได้ซอยแห้งไปแน่พี่น้อง อันนี้พวกเอื้อยพวกเอื้อยพวกอ้ายเพิ่นก็พากันเฮ็ดน้ำมักจับพี่น้องน้ำมักจับกะ ได้หน่อยนึงพี่น้องพอยัง เพราะว่ามีเงินสำได้ก็เฮ็ดสำนั้นนะพี่น้องอ้อมอ้อมงัวอ้อมควายพี่น้องนี่เห็นบ่ มันก็อ้อมงัวอ้อมควายเฮ็ดครึ่งหนึงก็สิเฮ็ดเป็นนาพี่น้องนี่ครึ่งหนึงก็เป็นไหนาพี่น้องทางซีกนี่พี่น้องซีกนี่บ่มีไหนาคือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง เวลาเวลายามไหยามนาก็ปล่อยทางนี้พี่น้องก็ปล่อยไว้แล้วก็เฮ็ดหัวไว้แบบนี้นะพี่น้อง เฮ็ดหัวไว้แบบนี้พี่น้องบ้านแม่น้องดาสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ว่ายามไหยามนาเนี่ยงัวควายเนี่ยบ่มีหม่องอยู่พี่น้องต้องมาไว้ทางพี่ ต้องได้แยกไว้นะพี่น้อง ทางพี่ก็เป็นทางหน้าพี่น้องนี่ ทางไหหน้า ทางไหหน้าก็สิพากันปิดไว้ พากันดำแล้วแล้วก็ทางนี้ก็ปิดไว้พี่น้องนี่ปิดงัวปิดควายเจ้าของอะไรพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงหน้าหน้าพี่น้องเอ้ยเวียกงานก็ ไปใส่มาไปใส่บ่ได้พี่น้องฝนก็ตก บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ